อ่าวันนี้มาอัปเดตคอกแม่แยมโลมั้งนะคะ ก็น้องคลอดเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนอะวันนี้อายุได้ เก้า วันแล้วค่ะ เนาะก็แข็งแรงดีนะคะ ทั้งสี่ตัวนะกินนมแม่เก่งนะคะ อืมเนาะ อ้วนบึกเลยนะคะ ตัวก็ไล่ๆกันขอดูหน่อยลูก <laughs> เนาะอ่านี่ค่ะ ตัวโตเลยขนมาแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ เดี๋ยวดิจริงๆดูดิจริงๆอ่าตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะคะ นี่นะคะ ตัวที่สองนะคะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะคะ อ้วนบึกเลยนะคะพุงป่องเลยกินนมเก่งมากค่ะ ตัวเท่าๆกันเลย ตัวที่สามนะคะ ตัวเมียค่ะ นะอืมอ่า ตัวที่สี่นะคะ ตัวผู้ค่ะเนาะ เด็กๆแข็งแรงดีนะคะ ทั้งสี่ตัวเนาะ ผู้สองเมียสองนะคะเนาะ ใครชอบคอกนี้ก็ทักสอบถามเพิ่มเติมนะคะ นี่คุณแม่เขานะคะ เกาคอให้ <laughs> ชอบนะคะ เนาะอ้วนบึกทุกตัวเลยนะคะ กินเก่งค่ะ แม่เขาเลี้ยงดีมาก ตัวไล่ๆกันหมดเลย โอเคเนอะไว้อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เนาะวันนี้เขาได้เก้าวันก็อีกสักประมาณหกวันนะคะ หกเจ็ดวันก็น่าจะลืมตาแล้วนะคะ โอเคขอบคุณมากค่ะ